ครับหัวหน้าครับพรุ่งนี้ผมขอลางานหน่อยครับพอดีหลงป่าอยู่ครับไปส่งออเดอร์ให้ลูกค้าแล้วหาทางกลับไม่เจอครับลาไปไหนลาออกไปไหมลาไม่ได้ลาอะไรอ่ะลาไม่ได้ครับลาไม่ได้ลาออกเลยถ้างั้นอ่ะงั้นงานเนาะโอเคครับงั้นงั้นงั้นเดี๋ยวผมโทรไปบอกเมียหัวหน้าก็ไเลยครับะรงั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมโทรไปบอกเมียหัวหน้ากันเลยครับบอกว่าวันนั้น่หัวหน้าไปหาหมอนวด เป็นเนนซี่กาเล็กซี่นากตะไปเสียค่าอะไรไม่รู้พนะันสองพันน่ะเสียใช้เงินทําไปทําอะไรไม่รู้แล้วก็เมือเม่อเมือเม่อเมื่อวานก่อนก็ไปอนั่งร้านอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วก็เอาหน้าไปสุกนมเขาะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนอีกอีกลาคกี่วันลาคแค่วันเดียวเองครับหัวหน้าครับราคาสักเจ็ดวันก็ได้เจ็ดวันเลยเหรอครับเจ็ดวันเลยไม่ต้องเขียนใบลา โอเคครับอยากมาตอนไหนก็มาทำนะว่าจะลาแค่วันเดียวดีหัวหน้าไม่อยากลาเยอะให้ลาเจ็ดวันเลยให้ลาเจ็ดวันเลยเหรอครับโอเคครับครับครับขอบคุณมากครับหัวหน้าเดี๋ยวโอนเงินล่วงหน้าไปให้ด้วยตังพอไหมอ๋อพอดีไม่พอครับขาดอยู่อีกมีเดี๋ยวโอนใหมื่นห้านะโอหมื่นห้าแะครับโอเคครับได้หลายวันอยู่เท่านั้นโอเคโอเคครับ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 ผมครับครับขอบคุณมากครับหัวหน้าครับ